วันนี้ผมเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะมารีวิวมากๆเลยนะ เพราะว่าผมเห็นเนี่ยคนที่เขาไปม็อบเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากเลยนะครับผมพอมาตอนนี้ผมเห็นเขาได้เอาไปใช้ในกิจกรรมของม็อบเนี่ยผมก็อยากจะรู้ว่าไอสินค้าตรงเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไง และมันใช้งานอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับผมจะส่องชี้ดาวขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยส่องชี้ดาวดูว่ามันจะมองเห็นแบบเราเป็นเส้นไหมว่าเราชี้ดาวอะไรอย่างนี้อยู่นะราคา100 กว่าบาทอ่ะมันจะทำได้ขนาดนั้นไหมนะครับผมตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วเดี๋ยวจะเอาเลเซอร์ชี้ขึ้นฟ้าเดี๋ยวรอดูกันปึ๊บมาแล้วครับผม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cam BKK ครับผมตอนนี้อยู่ช่วงรีวิวตามกระแส วันนี้ผมเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะมารีวิวมากๆเลยนะ เพราะว่าผมเห็นเนี่ยคนที่เขาไปม็อบเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากเลยนะครับผมแต่ผมก็อยากจะมารีวิวสิ่งของชิ้นนี้ครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะมันเป็นของเล่นสมัยเด็กที่ใครหลายๆคนก็อยากจะลองมีอยากจะลองเล่นใช่ไหมครับผมพอมาตอนนี้ผมเห็นเขาได้เอาไปใช้ในกิจกรรมของม็อบเนี่ยผมก็อยากจะรู้ว่าไอสินค้าตรงเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไง และมันใช้งานอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในรีวิวตามกระแสนี้ครับผมแต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ มาครับผมได้ทำการสั่งซื้อเจ้าตัวเลเซอร์ตัวนี้มาแล้วนะครับผมเลเซอร์นี้มีชื่อว่า laser pointer นะครับผมราคาอยู่ที่ไม่เกิน200 บาทครับผมใน Shopee ใน Lazada มีขายหมดนะครับผมอันนี้ทุกคนลองไปหาซื้อกันนะครับหรือถ้าใครอยากจะหาซื้อจริงๆเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ได้ครับผมลองไปกดสั่งซื้อกันดูได้นะครับผมนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับผมเราเอามาใช้เล่นอย่างอื่นอะไรก็ได้นะแต่แนะนำว่าอย่าส่องเข้าดวงตาเด็ดขาดนะครับผมมันมีผลนะเพราะว่าดวงตาเราเนี่ยไวต่อแสงนะครับผมอย่าไปส่องเข้าดวงตาใครเขานะครับผมเพราะว่าอาจจะทำให้เขาเนี่ยส่งผลเสียต่อสายตาของเขานะครับผมอ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผมเผื่อใครไม่เคยเห็นนะนี่เลเซอร์ครับผมที่เขาเอาไว้ใช้ไปม็อบกันจริงๆเลยนะผมก็คิดว่ามันคงเข้าถึงยากใช่ไหมเปล่าครับผมใน Shopee มีขายนะครับ <laughs> ผมคิดว่าราคาถูกคงใช้ไม่ได้หรอกแล้วผมได้ลองใช้เฮ้ยมันใช้ได้นะมันไม่ได้แย่นะผมนี่ตัวเลเซอร์อันนี้คือตัวฐานครับผมอันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเหมือนแบบว่ากุญแจนะครับผมเพื่อให้มันต่อติดกันอย่างนี้แล้วก็ปิดเปิดปิดเลเซอร์นะครับอันดับแรกผมจะใส่ถ่านไปก่อนนะแล้วก็ปิดอย่างนี้มาครับผมหมุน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 อ่ะเรียบร้อยครับผมเป็นเลเซอร์แล้วคือเรากดใช้ได้เลยนี่ผมกดแล้วนะทุกคนเห็นไหมเห็นหัวเขียวๆไหมตอนนี้มันฉายอยู่ข้างบนนะผมจะให้ทุกคนดูข้างหลัง เป็นแบบนี้อันนี้ทางร้านเขาแถมไอ้นี่มาให้ด้วยอ่ะตัวแบบเป็นลายๆสวยๆอย่างเงี้ยปรับหมุนตรงหัวตรงนี้ทุกคนจะหมุนตรงหัวตรงนี้ได้หัวตรงนี้ทุกคนเห็นปะคนจะหมุนได้พอทุกคนหมุนเลเซอร์มันก็จะเปลี่ยนตามที่ทุกคนหมุน นี่โอ้โหพูดถึงสวยเหมือนกันนะถ้าแบบเอาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะเอาไปเล่นแบบไปส่องดาวได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่าเอาไปทำแบบพื้นหลังถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็สวยนะทำไปเล่นนะและต่อมานะผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะรีวิวก็คือมันมีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะที่ชาร์จนะกับตัวถ่านเมื่อกี้นี้มันสามารถชาร์จได้แบบนี้ได้เลยนี่ทุกคนแค่เปิดอันนี้ออกมานี่ปุ๊บแล้วก็เอาถ่านมาใส่ตรงนี้ก็ชาร์จได้แหละเสียบกับปลั๊กไฟได้เลยครับผมชาร์จง่ายมากนะตรงนี้ข้างหลังนี่ฮะผมที่ผมให้ทุกคนดูมันจะมีสีแดงกับสีเขียวเห็นป่ะทุกคนสีแดงคือถ้าเราเอากุญแจ อันเนี้ยไปไขมันเป็นสีแดงเลเซอร์ของเราก็จะกดแล้วไม่ติดอันนี้อยู่ที่สีเขียวใช่ไหมผมฉายมันจะขึ้นหน้าผมสีเขียวแล้วผมเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บอย่างนี้ผมปิดเป็นสีแดงแล้วนะผมปิดเป็นสีแดงแล้วทุกคนเห็นปะ ผมปิดเป็นสีแดงแล้วผมกด แล้วนะเนี่ยกดแล้วไม่ขึ้นสีเขียวเลยผมจ่อบนหัวผมเนี่ยไม่ขึ้นเห็นปะมันก็เป็นการ save การป้องกันอีกระดับหนึ่งนะครับผมแล้วใครอยากจะเปิดก็บิดมาที่สีเขียวก็จะติดเหมือนเดิมดู <laughs> พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วที่ผมเห็นในข่าวนะเขาใช้เลเซอร์เป็นแบบจุดๆใช่ปะเขาไม่ได้ฟุ้งกระจายแบบนี้มันเป็นยังไงใช่ไหมคือทุกคนต้องถอดหัวตรงนี้คนต้องถอดหัวนี้ออก ถอดออกนะปึ๊บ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 คืออันนี้เขาแถมมาให้พอเราถอดออกเสร็จมันก็จะเป็นเลเซอร์แบบปกติเป็นเส้นแบบนี้ ผมบอกเลยว่ามันแรงสูงมากนะครับผมทุกคนไม่ธรรมดานะอย่าไปส่องเข้าตาใครเขานะผมมันอันตรายอยู่พอสมควรนะถ้าส่องก็ส่องแบบผ่านๆไปอ่ะอย่าไปส่องจี้อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันอันตรายพอสมควรนะผมเดี๋ยวผมไป test ตอนคืนอีกทีหนึ่งว่ามันส่องได้ไกลขนาดไหนเพราะว่าเขารับประกันว่าส่องได้ไกลสุดเนี่ย1 กิโลเลยนะครับผมโอ้โหผมจะลองดูว่าผมจะส่องชี้ดาวขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยส่องชี้ดาวดูว่ามันจะมองเห็นแบบเราเป็นเส้นไหมว่าเราชี้ดาวอะไรอย่างนี้อยู่นะราคา100 กว่าบาทอ่ะมันจะทำได้ขนาดนั้นไหมนะครับผม1 กิโลเลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าเผื่อแบบเฮ้ยมันเอาไปช่วยแบบเฮ้ยเธอดูตรงนี้สิดาวตรงนี้สวยไหมเนี่ยดาวลูกไก่นะเฮ้ยดูดาวตรงนี้สิตรงนี้ดาวหมีใหญ่นะเธอรู้จักไหมดาวจุดนี้จุดนี้อ่ะสอนเกี่ยวกับเขาเรียกนะดวงดาวดาราศาสตร์โหราศาสตร์อะไรวะ <laughs> นั่นแหละเกี่ยวกับดวงดาวได้นะผมก็ถือว่าโอเคนะแบบไปปิกนิกกับแฟนแล้วแบบเอาไว้ใช้แบบส่องดาวดูดาวชี้ดาวอะไรอย่างเงี้ยกันก็โอเคนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งก็มันเอาไว้ใช้แบบป้องกันตัวเองได้ด้วยนะจากภัยอันตรายนะผมแบบเอาไปถ้าแบบเราโดนอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ไปส่องแบบป้องกันแบบให้เขาแบบเห็นเลเซอร์เราแบบเขาจะได้แสบตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไว้ป้องกันตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับผมโอเคผมตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะเดี๋ยวรอให้มันมืดอีกสักนิดนึงนะเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปมาให้ดูว่าถ้า test ตอนกลางคืนแบบมืดๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มแล้วนะเดี๋ยวไปลองเลเซอร์กันตามมาเดี๋ยวผมจะลองในบ้านของผมก่อนนะทุกคนในส่วนของบ้านผมตอนนี้มันจะมืดพอสมควรควรลองหันไปดู ตรงนี้นะถ้าผมใส่ไฟมันก็จะเป็นแบบนี้ก็จะสว่างใช่ไหมถ้าผมปิดไฟมันจะมืดอย่างนี้เลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของเลเซอร์นะนี่เลเซอร์ครับผมจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ ตอนคืนมันสวยนะเว้ยทุกคนไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะ มันสวยอยู่นะ มันแบบเต็มเลยนะทุกคน นี่คือแบบมีหัวนะลายตาเหมือนกันนะผมทุกคนทำเป็นเล่นเดี๋ยวต่อมาผมจะถอดหัวเป็นแบบตัวจุดอย่างเดียวนะทุกคน นี่ ทุกคนเห็นว่านี่ผมส่องกับพื้นนะแล้วมันสะท้อนขึ้นเห็นไหมทุกคนแล้วมันสะท้อนขึ้นไปทางนู้นนะนี่คือแบบถ้าด้วยตาเปล่ามองเห็นเป็นเส้นเลยนะเว้ยผมทุกคนดูนะนี่คือเลเซอร์อยู่นี่นะผมส่องไป เห็นเส้นไหมทุกคนเป็นเส้นเลยนะเว้ยคือเป็นเส้นเลยนะผมคิดว่าน่าจะส่องดาวได้เดี๋ยวผมจะส่องขึ้นข้างบนทุกคนมองไปพร้อมกัน ทุกคนเห็นเป็นเส้นปะ เป็นเส้นเลยผมว่าคิดว่าน่าจะส่องดาวได้เดี๋ยวเราออกไปลองดูหน้าบ้านใกล้ๆกันดีกว่าว่าจะได้ไหมตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วเดี๋ยวจะเอาเลเซอร์ชี้ขึ้นฟ้าเดี๋ยวรอดูกันปึ๊บมาแล้วครับผม นะผมเปิดเลเซอร์นะ เห็นเส้นเลยป่ะทุกคน นี่ผมชี้ฟ้าอยู่นะทุกคนเห็นดาวนี้ป่ะครับทุกคนน่าจะมองเห็นเส้นอยู่แต่น่าจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะลองปรับตั้งค่าของกล้องดูนะครับผมนี่ครับผมทุกคนเห็นเส้นป่ะนี่จิ้มไปที่ดาวเป๊ะเลยใช่ป่ะนี่ผมให้แฟนผมจิ้มไว้อยู่นะนี่ผมปรับ speed shutter ให้มันต่ำเดี๋ยวผมจะเร่งให้มันขึ้นทุกคนเห็นดาวไหมเห็นเป็นเส้นเลยนะอุ้ยถือว่าไกลพอสมควรนะฮะไกลมากไกลมากนะอย่าไปส่องตาใครนะอันตรายพอสมควรเลยนะ
ถึงไอ้นี่ปะวะ
ถึงอะไร
นอกโลก
ไม่ถึงมันไกลสุดแค่1 กิโลเอง เดี๋ยวดาวทางซ้ายหน่อยดาวทางซ้ายหน่อย ดาวนู้นนะเห็นดาวทางนู้นไหม เฮ้ยมันส่องดาวได้นะฮะดาวแบบสว่างสุดตรงนู้นผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เห็นว่าในกล้องเห็นไหมครับ โอเคครับผมปิดคลิปกันในที่มืดๆหน่อยนะเพราะว่าเมื่อกี้เสียงรถผ่านแล้วแม่เขาทำงานอยู่ในบ้านเนี่ยเสียงมันแทรกก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจ้าตัวเลเซอร์ตัวนี้ก็ราคาก็ไม่แพงมากแล้วก็ถามว่าใช้งานได้ดีไหมใช้งานได้ดีผมใช้ได้หลายอย่างด้วยนะสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานอะไรยังไงนะครับผมก็สามารถไปเลือกใช้ได้ผมราคาไม่เกิน200 บาทจริงๆใน Shopee ครับผมถูกมากๆนะดูจากข้างหลังของผมก็ได้นี่สวยงามนะผมถ้ายังเห็นอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ใช้ไฟอยู่นะครับผมถือว่าโอเคนะแนะนำอย่างหนึ่งน้องๆหนูๆอย่าเอาไปส่องตาใครเขานะผมถ้าส่องนานๆอาจจะทำให้แบบตาเสียหรือตาพร่ามัวได้นะครับผมโอเคผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้ผมไปแล้วผมสวัสดีครับ